เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการ ทุกภาคส่วนนะคะ วัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญพลโทมนัส หนูวัฒนาด้วยนะครับ
กราบเรียนท่านวิรุธ วิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ดิฉัน นางสิริเพ็ญพุทธจักร รองปลัดเทศบาลนครอุบลราชธานี ในนามตัวแทนหน่วยราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการบริหารเครือข่าย วุฒิอาสาธนาคาร จังหวัดอุบลราชธานี คณะกรรมการกองทุนเครือข่าย แห่งบุญหม่อมเจียงคำ และประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดวันเชิดชูและรำลึกหม่อมเจียงคำ ชุมพล ณ อยุธยา ประจำปี สองห้าหกสาม และพิธีเปิดถนนโดยมีการเปลี่ยนแปลงชื่อถนนเพื่อเชิดชูเกียรติหม่อมเจียงคำ จากถนนพโลลังฤทธิ์เป็นถนนเจียงคำในวันนี้ หม่อมเจียงคำ ชุมพล ณ อยุธยา ผู้มีคุณูปการต่อจังหวัดอุบลราชธานี โดยท่านได้มอบที่ดินอันเป็นมรดกตกทอด ให้เป็นประโยชน์แก่แผ่นดินจำนวนเจ็ดแปลง ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการสำคัญดังนี้คือ หนึ่ง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานี สอง เทศบาลนครอุบลราชธานี สาม ทุ่งศรีเมือง และโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี สี่ ศาลจังหวัดอุบลราชธานี ห้า ที่ทำการอำเภอเมืองอุบลราชธานี หก ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เดิมเรียกศาลากลางหลังเก่า เจ็ด โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติหม่อมเจียงคำ ในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ คุณูปการให้กับจังหวัดอุบลราชธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลนครอุบลราชธานี หน่วยงานราชการต่างๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้ หกสอง นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ได้มีประกาศเปลี่ยนแปลงชื่อถนนพโลลังฤทธิ์จากบริเวณสามแยก บรรจบกับถนนผาแดง ถึงสามแยกบรรจบกับถนนอุปราช เป็นถนนหม่อมเจียงคำ ตามมติที่ประชุม การตั้งชื่อถนนด้านหน้าวัดสุทัศน์วนาราม และหน้าศาลแขวงอุบลราชธานีเป็นถนนหม่อมเจียงคำ บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ดิฉันกราบเรียนเชิญท่านวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานในพิธีได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดถนนเนื่องในโอกาสวันเชิดชูและวันเชิดชูเกียรติและรำลึกหม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยา ประจำปี สองห้าหกสาม การเปลี่ยนแปลงชื่อถนนเชิดชูเกียรติหม่อมเจียงคำ ถนนหม่อมเจียงคำเป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองปลัด เทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมนายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเชิดชูเกียรติและรำลึกหม่อมเจียงคำ ชุมพลอนุณอยุธยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพิธีเปิดถนน โดยการเปลี่ยนแปลงชื่อถนนเพื่อเชิดชูเกียรติหม่อมเจียงคำจากถนนพระโรงรังฤทธิ์ด้านหน้าวัดสุทัศน์วนารามและด้านศาลแขวงอุบลราชธานี เป็นถนนหม่อมเจียงคำในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านรองปลัดเทศบาลนครอุบลราชธานี ในนามตัวแทนหน่วยงานราชการและวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการบริหารเครือข่ายวุฒิอาสาธนาคารจังหวัดอุบลราชธานีคณะกรรมการกองทุนเครือข่ายแห่งบุญหม่อมเจียงคำและประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี จะเห็นได้ว่าหม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยาถือได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลสำคัญที่เป็นแบบอย่างสร้างคุณงานความดีเป็นมรดกตกทอดให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานี ท่านเป็นบุคคลต้นแบบที่ได้ส่งเสริมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามรวมทั้งวัฒนธรรมไทยอีสาน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทรงคุณค่า เป็นวัฒนธรรมของไทยที่อยู่คู่กับเมืองอุบลราชธานีให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานีได้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมา จังหวัดอุบลราชธานีได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งนักปราชญ์ถวยราชใฝ่ธรรมดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาบูชาพระคุณในวันคล้ายวันถึงแก่อนิจกรรม จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้จัดงานวันเชิดชูเกียรติและรำลึกหม่อมเจียงคำ ชุมพล ณ อยุธยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่ สิบสาม บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว กับผมในนามตัวแทนหน่วยงานราชการและวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และคณะกรรมการบริหารเครือข่ายวุฒิอาสาธนาคารจังหวัดอุบลราชธานี และกรรมการกองทุนเครือข่ายแห่งบุญหม่อมเจียงคำ และประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี ขอเปิดถนนหม่อมเจียงคำ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ และเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของหม่อมเจียงคำ ชุมพล ณ อยุธยา ณ บัดนี้ สวัสดีครับ
และพิธีการเปิดถนนหม่อมเจียงคำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอย่าเพิ่งลงจากเวทีนะครับขอเชิญร่วมถ่ายภาพประวัติศาสตร์บนถนนเส้นใหม่สุดของอุบลราชธานีชื่อใหม่นะครับขอเชิญ ท่านที่อยู่ข้างล่างพลโทนรินทร์มุทุกันด้วยนะครับเชิญครับ แล้วยืนแถวข้างล่างได้อีกส่วนหนึ่งครับ ก็กะว่าประมาณที่ไม่ตก กล่อง ภาพก็แล้วกันนะฮะเชิญนะครับยืนข้างล่างด้วยขึ้นข้างบนด้วย ยกยกเก้าอี้ขอความกรุณาได้ยกเก้าอี้ให้สุภาพสตรีด้วยครับ มันจะได้เป็นคนนั่งเก้าอี้แล้วคนยืน นะครับช่วยขอความกรุณายกเก้าอี้มาด้วยครับประมาณสัก เท่าที่มีอยู่สักยี่สิบตัวสามสิบยี่สิบตัวก็น่าจะได้ นะครับขอบพระคุณนะ
ค่ะรวมทั้งในส่วนของลูกหลานหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยานะคะหม่อมราชวงศ์พฤกษิสารชุมพลนะคะพร้อมด้วยคณะญาติได้บันทึกภาพแห่งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ด้วยรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งเลยนะคะจากท่านวิรุฬห์วิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้เป็นประธานในพิธีเปิดถนนหม่อมเจียงคำอย่างเป็นทางการในเช้าวันนี้ร่วมด้วย คณะญาตินะคะหม่อมเจียงคำชุมพล ณ อยุธยารวมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยค่ะเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับผมจะพูดถึงเสมอว่านี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ในเมืองอุบลราชธานีของเราหอจดหมายเหตุต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้แน่นอนอีก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หรือเป็นร้อยเป็นพันปีจะมีหลักฐานปรากฏ นะครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มาร่วมทำบุญด้วยกันที่นี่มาร่วมงานสำคัญ ในจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ผมไม่ได้เอ่ยชื่อท่าน อดีตผู้ว่าสุรพลสายพันธ์เลยครับเมื่อวานนี้ท่านแต่งตัวเป็น อะไรดีฮะเป็นกุลีท่านบอกเองท่านยกป้ายยกของยกสิ่งนั้นสิ่งนี้ผมมาดูผมนึกว่าไม่ใช่ต้องขอถ่ายภาพไปที่ระลึกนะช่วงบ่ายๆ อ่านะฮะจะจะจะนับแล้วนะครับนับนับตั้งแต่ห้าลงมานะครับ นะครับเตรียมพร้อม ห้าพร้อมกันครับ สี่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่ง ไทยโย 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 เวลาจะส่งรูปให้เพื่อนกรุณาทำลูกศรชี้ลงไปด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะหาไม่เจอ ขอบพระคุณสำหรับผู้ร่วมงานทุกท่าน
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณพ่องานแม่งานทุกท่านเลยนะคะที่มาเป็นแรงบุญนะคะเพื่อที่จะมาร่วมกันในงานเชิดชูหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยารวมทั้งต่อเนื่องในส่วนของพิธีประกอบพิธีเปิดถนนหม่อมเจียงคำในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ทีมงานพิธีกร โดย ผมพงษ์ชัยพรหมบุตรครับอาจารย์คณิษฐาศรีอุลานวัฒน์อาจารย์นันนิสานันโยธามาศทำหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้ เกือบ สิบเอ็ดนาฬิกาหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไปด้วยผมขอลาท่านไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ